สวัสดีครับ นี่คือ TV สามร้อยหกสิบ องศากับผมธนินวัฒน์พัฒนวีรคุณนะครับ วันนี้เราจับสัญญาณความเปลี่ยนแปลงในไทยกับปัญหาการทำนาปลังลุ่มเจ้าพระยาครับ TV สามร้อยหกสิบ องศาวันนี้ยังพบข้อมูลล่าสุดที่ชี้ให้เห็นถึงสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงของปัญหาน้ำและการทำนาปลังลุ่มเจ้าพระยาครับที่กำลังส่งผลกระทบออกไปเป็นวงกว้าง ข้อมูลดาวเทียมพื้นที่นาปลังลุ่มเจ้าพระยาของสถาบันพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชนหรือจิสด้าล่าสุดพบว่ายอดการทำนาปลังตอนนี้ครับพุ่งไปถึง แปดล้านหกแสนห้าหมื่น ไร่ เฉพาะเพิ่มขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ก็คือ สามแสน ไร่ กรมชลประทานบอกว่านาปลังที่เพิ่มขึ้นตั้งแต่เดือนนี้คือการทำนาปลังครั้งที่สองจึงสะท้อนให้เห็นว่ามีชาวนาจำนวนไม่น้อยครับที่ยังยอมเสี่ยงทำนาทั้งที่รู้ว่าน้ำจะไม่พอ จังหวัดที่เพิ่มขึ้นมากสุดก็คือสุโขทัยครับเฉพาะเดือนนี้เพิ่ม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ไร่ทำให้ทั้งจังหวัดมีนาปลังรวมกันกว่า แปดแสนเก้าหมื่น ไร่ เราจะปล่อยให้สถานการณ์เป็นต่อไปแบบนี้ไม่ได้เพราะอะไรดูคำอธิบายจากกรมชลประทานนะครับนั่นคือการทำนาปลังลุ่มเจ้าพระยาที่ผ่านมามักเป็นไปตามแผนการจัดสรรน้ำที่วางไว้จึงมีน้ำส่วนที่เหลือจากการให้ชาวนาทำนาปลังไหลลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาให้คนอื่นๆได้ใช้อุปโภคบริโภครักษาระบบนิเวศเจือจางและไล่น้ำเค็มด้วยแต่ตอนนี้ครับชาวนาทำนาปลังเกินแผนแล้วกว่าสองเท่าจึงไม่เหลือน้ำให้ไปใช้เพื่อกิจกรรมอื่นอย่างตอนนี้ก็กระทบกับการทำประปาที่ใช้หล่อเลี้ยงคนเมืองหลวงกว่าสิบล้านคนเพราะว่าไม่มีน้ำจืดมาผลักดันน้ำเค็มครับนายทองเปลวกองจันทร์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและอุทกศาสตร์กรมชลประทานบอกว่าน้ำต้นทุนตอนนี้มีพอเลี้ยงนาปลังรอบแรกเท่านั้นจึงขอความร่วมมือหลังเกี่ยวนาปลังรอบแรกเสร็จแล้วให้งดการทำนาปลังครั้งที่สองอย่างเด็ดขาดน้ำที่มีอยู่จะได้เพียงพอกับทุกคนทั้งลุ่มน้ำอีกทั้งยังเป็นน้ำใจในการแบ่งปันน้ำให้คนท้ายน้ำได้ใช้ประโยชน์จากแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างทั่วถึงด้วยข้อมูลนี้ไม่รู้ชาวนาลุ่มเจ้าพระยาจะฟังหรือเปล่านะครับอีกสองเดือนกว่าจะหมดหน้าแล้งเราจะได้พิสูจน์กันครับ ส่วนตอนนี้ลักษณะอากาศทั่วไปเป็นอย่างไรดูกันต่อเลยนะครับ ช่วงนี้ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนมีผลต่อความหนาวเย็นในตอนเช้าในภาคเหนือและอีสานนะครับระวังระหว่างวันอาจจะเจอทั้งหนาวเย็นร้อนฝนจะปรับสภาพร่างกายไม่ทันและไม่สบายได้สภาพอากาศแบบนี้ครับจะยังมีอยู่ในช่วงวันสองวันนี้แต่ภาคใต้ช่วงนี้ฝนเพิ่มขึ้นตามลมหนาวที่ยังคงลงมาจากจีนคลื่นลมในอ่าวไทยจึงมีกำลังแรงนะครับอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปคลื่นจะสูง สองถึงสาม เมตรเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ บ่ายพรุ่งนี้ครับจะมีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระหทัยธาตุและพระดัชนีธาตุและพระพิฆเนศปางมหากามเทพจากลานบุญชั้นจีอาคารมลีนนท์ไปท้องสนามหลวงแล้วนะครับใครยังไม่ได้มาสักการะที่ช่องสามต้องรีบแล้วครับ เรามาตามกันต่อในช่วงของข่าววันใหม่เลยนะครับเพราะนี่คือ ทีวี สามร้อยสิบสามสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย จานดาวเทียม ไทยแซท